ที่ดิน คลอง4ตำบลคลองหลวง ปทุม ตัวที่ดินเนี่ย ทางเจ้าของก็ถมไว้แล้วนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง มีทั้งหมด2แปลง แปลงละ1ไร่นะครับโฉนดแยกกันอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน คลอง4เนี่ยก็จะมีฝั่งตะวันออกกับตะวันตก ก็จะมีทั้งตลาดมีร้านสะดวกซื้อเยอะนะครับแล้วก็เป็นโซนที่หมู่บ้านกำลังขึ้นโซนคลอง3คลอง4คลอง1คลอง2เนี่ยโซนฝั่งคลองหลวงเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับส่วนฝั่งเนี้ยก็จะมีทั้งหมู่บ้านแล้วก็จะเป็นทั้งโกดังเพราะโซนเนี้ยก็เป็นพื้นที่สีที่สามารถทำโกดังได้ เส้นคลองหลวงนะครับก็จะมีคลอง4คลอง3คลอง2แล้วก็คลอง1คลอง1เนี่ยก็จะเป็นถนนพหลโยธินนะครับ ก็จะผ่านวัดธรรมกายผ่านตลาดไอยราผ่านตลาดไทยนะครับที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับน้ำไฟ ก็พร้อมนะครับ ตัวที่ดินเนี่ยถมแล้วโซนเนี่ยเป็นพื้นที่นานะครับเป็นพื้นที่ลุ่มส่วนใหญ่ขายด้วยราคาเนี่ยจะไม่ถมแต่แปลงเนี่ยทางเจ้าของเขาถมไว้ให้เต็มพื้นที่เลยนะครับจากถนนเลียบคลองเข้ามาถึงแปลงที่ดินก็ประมาณสัก100เมตรนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วไม่เปลี่ยวและด้านหน้าของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีหอพักใหญ่อีกหอหนึ่งซึ่งมีคนอยู่เยอะนะครับ วิ่งจากถนนคลองหลวงนะครับ เข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยก็ประมาณสัก3กิโลครึ่ง พอโซนเนี่ยนะครับโซนเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่ามันจะมีทั้งโกดังนะครับทำเป็นโกดังคลังสินค้า ประเภทเนี้ยนะครับแล้วก็มีทั้งส่วนที่เป็นโซนที่อยู่อาศัยนะครับสามารถทำได้ จากแปลงที่ดินนะครับ วิ่งออกไปถนนคลองหลวงประมาณ1กิโลเท่านั้นเองนะครับวิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์เลยมอเตอร์เวย์สายบางปะอิน นะครับสายบางนานะครับ สนใจนะครับที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับอยู่ในแหล่งชุมชนใกล้มอเตอร์เวย์ 0814177993 K Interest ครับสวัสดีครับ